โอ้โห สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yoshi Fishing ครับผม วันนี้ก็พานานาทุกท่านครับผมมาตกปลาที่บ่อดินประดิษฐ์ศิลป์ครับผม วันนี้ก็ มาเป็นครั้งที่สามครับผมหมายนี้ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับผมว่าจะมีไซส์มีแต้มสวยๆให้รับชมหรือเปล่าครับ วันนี้ก็ถือโอกาสครับผมพาน้าเพลินมา ตกปลาด้วยครับผมวันนี้
ครับผม
<laughs>
<laughs> กราบสวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่าน และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนครับผม ก็วันนี้ก็ถือว่า อากาศดีครับ เมื่อคืนฝนตกครับ หมายที่หมายก็ดินเปียกชุ่มฉ่ำเล็กน้อยครับ ก็ บรรยากาศโดยรวม วันนี้ก็ตอนเช้าก็แดดออกครับ มีเมฆ ค่อนข้างเยอะ ตอนเย็นน่าจะตก จากการคาดเดานะครับกรมอุตุนิยมวิทยา <laughs> สำหรับวันนี้ก็เป็นครั้งแรกครับนายโยได้พาผมมาตกปลาที่หมายนี้ ก็ถือว่าสวยครับ มาหมายโดยรวมนานาที่เคยมาตกแล้วก็ ก็จะพอรู้ครับ สำหรับวันนี้ก็ เหยื่อที่ใช้ครับผม ที่ส่งไปทักทายชุดแรกของวันนี้ครับ ก็จะเป็นลำบ่มปลานิลสูตรลูกยอครับผม อ่านำมาเทสที่หมายนี้เป็นครั้งแรกครับสำหรับเหยื่อสูตรนี้ ใช้คู่กับหัวตาลครับผม วันนี้ มาลุ้นมาเชียร์กันครับว่าจะได้ปลาอะไรกันบ้างสำหรับชุดหน้าของเราก็จะเป็น ศูนย์จุดแปด ครับ ของนายเยศยืนเยอร์ เบาคมเฉียบครับ เอาอยู่ครับผม โอเคครับ มาลุ้นมาเชียร์ไปด้วยกันเลยครับ
ครับผม สภาพหมายก็ประมาณนี้ครับ ย้อนแสงหน่อยครับ ฝั่งนี้ผมจะลง สองบาร์ครับสิบคันแล้วก็ลงฝั่งขวาอีก หกคันครับทางนู้นตีทิ้งไว้
ไม่มีเหงาครับ โอ้โห
ปลาเล็กเยอะ
ปลาเล็กเยอะมากครับ ตึ๊บตึ๊บสายหย่อน ตึ๊บตึ๊บสายหย่อน
โอเคครับผมเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับ หืม เฮ้ย เพียนเล็ก งัดเอาคันนี้มาด้วย
เพื่อนมาด้วย
เรามาดูหน่อยครับ ไอ้นี้แหละทั้งวัน ไหนนี่แหละ
นี่ครับ
ที่ป่วนทั้งวัน แต่เช้า
สองตัวสองตัวครับใส่สองขอถ้าใส่สิบขอก็ได้สิบตัวครับ
<laughs>
<laughs> โอ้โห
เอาเอา
ใส่ใส่ปลาแห้งเลยครับตัวนี้โอ้
โอ้โห เอา นี่แหละ <laughs> หาไม่เจอเลย อืม <laughs> ตกใจหมด สายหย่อนเลยเหรอ
โอ้โหขาดแล้วพี่
ฮะ
โอ้ขาด
ไอโดดิ
โอ้โหขาดเลย
ไอโด โดนไอโดเขาแล้วแหละ
โอ้โห
ไอโดเล่นแล้ว
มันมุดทั้งตะกร้อเลยเหรอ
อืมงับไปหมดเลยอะ
โอ้โห
กดแรงไหมเมื่อกี้
แรงสิ ปุ๊บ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 แล้วก็สายหย่อนเลยโอ้โห
ไอโดเข้าแล้วถึงว่ามันเงียบ
ใช่เลยดูฟันมันสิ
โอ้ไอโดโอ้เล่นหมดตะกร้อเลย
หมดตะกร้อเลย
โอ้โห เอามันยังไงเนี่ย เกี่ยวลูกปลาเหรอ ใช่ไหมนะได้ลูกปลาเกี่ยวเล่นมันเก็บมันก่อนดีกว่า
นุ่น
เข้าเต็มปากเลยเนี่ย
โอ้โหเต็มคอเลยแหละ
โอ้ยเอามัดไหมท้ายรถนะ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ ยเดโน
โอ้ยอยู่อยู่อยู่ อยู่ไหม
ดูอยู่
ขันขันแข็งด้วยดิ ทางไหน มาตรงกลางเลย มาซ้ายก็ได้ซ้าย นิ่นนิ่น อือหือ
ค่อนข้างกดดันครับตัวนี้
โอ้โหจมไปแล้ว ไม่ได้เอาสวิงใหญ่มา สวิงไอ้ยาวอ่ะ
ก้านยาว
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาลง โอ้โหเต็มปากอยู่ โอ้โหเข้ากระชัง ออกขึ้นซ้ายดีกว่า โอ้โห
โอ้โห ใส่ดันโลครับตัวนี้ โอ้โห
กองเกิดอยู่ ทันพุ่งเลย น่าจะเปิดไม่ทัน
กำลังเผลอเลยครับตัวนี้ ไม่ทันได้มองด้วยซ้ำได้ยินเสียงคลอแกะ โอ้โห
เล่นทีเผลอ
เอาเรื่องอยู่นะครับ ลำผมลูกยอวันนี้ทำงานแล้วครับผม หลังจากที่ สับตัวเล็กตัวน้อยกันมาโอ้โหหลาย
โดนชะโดป่วนด้วยแหละ
โอ้โห โอ้ใสสวยครับดันโลครับตัวนี้ โอ้โห มีน้ำหนักอยู่ครับตัวนี้
โอ้ไซใหญ่อยู่
โอ้ตัวอ้วนอยู่ครับ ครับ ปลานิลหมายธรรมชาติครับผม โอเคครับ หาแต้มต่อไปกันต่อเลยครับผม
โอ้ถ้าสายเอ็นขนาดนี้ไม่ต้องยกมือแล้ว
สิบห้าปอนด์
เฮ้ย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  โอ้ขึ้นอีกแล้ว เกี่ยวกันหรือเปล่า
ผมไม่เกี่ยว
เอา หย่อน
โอ้ย
สอง โอ้โหเอา นี่แหละครับไซส์สองของจริง
มาอีกสองครับ โอ้โห ทั้งวันครับดึบดับดึบดับทั้งวัน
ทั้งวัน หนีไม่ออกจริง
โอ้โห
ครับผมตอนนี้เวลาบ่ายสามแล้วครับ โอ้เงียบ ยังดีที่ยังได้มาสองหางครับวันนี้ กับตอนไม่ไม่ได้เปิดกล้องตัวหนึ่งครับแล้วก็ เปิด เหมือนกับเปิดไม่ทันด้วยอีกตัวหนึ่งครับ กินทีเผลอครับ เป็นไงครับวันนี้
โอ้
ฝืดมากนะครับวันนี้
โห ครับ อากาศ
อากาศเปลี่ยน
แบบ แดดแล้วก็ครึ้มแดดครึ้มแดดครึ้มครับช่วงเช้าครับได้ตัวช่วงเช้า ก็ สายๆมาก็เงียบครับ
มีแต่ปลาเล็กนะครับ
ปลาเล็กโอ้โห
ปลาเล็กกวน
กดทุกคันครับดึบดับดึบดับดึบดับ เหยื่อไม่ทันลงพื้นเลยครับ ก็หมายนี้ก็นายโยบอกว่ามารอบก่อนไม่มีครับตัวเล็ก
ตัวนี้มันไซส์ใหญ่แล้วครับไซส์สองนิ้วขึ้นมาแล้วครับ
โอ้โห มา แมตช์นี้ก็ ยกฝูงครับปลาขาวน่าจะเป็นปลาสร้อยครับปลาสร้อยกับปลา สร้อยนกเขา
ชะโดกวนนะครับวันนี้หน้าเบ็ดเนี่ยครับ ตีก็ไม่เอา
ขึ้นขึ้น
ตีเหยื่อก็ไม่เอาไม่กิน
ขึ้นบน ขาดไปสอง ขาดไปสองรอบครับชะโดงับ
<laughs> งับสาย
ปลาเล็กปลาเล็กกิน ชะโดงับปึ๊บคันพุ่ง
ขาดยกเซตเลยครับ
ขาดยกเซตขาดยกเซต เอาปลาเล็กเกี่ยวตีก็ไม่เอาโอ้สุดยอดจริงๆวันนี้ ค่อนข้างกินฝืดครับวันนี้ แต่ก็ยังพอมีแต้มอยู่ถือว่าไม่แห้วครับผม เจอนางฟ้าสองตัวครับ สำหรับหมายนี้
ยังดีที่เจอครับวันนี้
<laughs>
สุดๆครับฝืดมากครับวันนี้
โอ้โห
โอเคครับผมเดี๋ยวลุ้นกันอีกสักพักนึงครับแดดก็โอ้โหร้อนมากแล้วครับ
ครับ ก็หมดเหยื่อไปสองถังครับโอ้โห
สุดๆ
กินโหดเหมือนกันแต่เป็นปลาเล็กครับ ก็รอลุ้นช่วงเย็นๆอีกสักพักครับว่าดูจะมีตัว อีกหรือเปล่า โอเคครับผม
ครับผม
โดน นั่นไงนั่นไง โดน
ถูกเหรอ
ปลาแมว
โอ้โหนี่แหละครับป่วนทั้งวันครับวันนี้
ปลาแมว
ทอดกรอบ สายหย่อนแล้ว
โดน
โอ้นี่ไซส์นี้ ไซส์สอง
ใส่สองก็ละ ออกแล้วคันซ้ายกดยุบยุบยุบ รอจังหวะคันพุ่งครับ เราค่อยวิ่งไปสับ
โดนแล้วนะ
ตอนนี้กำลังเอาหางตบอยู่
หางปากโดนปาก
เอาแล้วโอ้โหดูมันกดสิ มีไซส์นั่นน่ะ โอ้โดน อยู่ไหม โอ้ย ถ้าเป็นผมสับนี่โดนแล้ว
นี่ ทั้งวันครับวันนี้
พอได้กินกับน้ำชาครับ ไซส์นี้ ย่างทั้งขี้ หอมหวานครับ
นี่ครับผลงานนะเพลินวันนี้ปืลาใหญ่ไม่เข้าครับ
อ ม
เงียบ
โหเนี่ยครับตีลงไปฝูงเนี่ยครับโอ้โห มันลงเป็นฝูงเลยครับปุ๊บปั๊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 บโอ้โห
ปลากระจก
กระจกล้วนๆ
เดี๋ยวรวมกันดิ <laughs> เต็ม
โอ้โห
สุดจัดประหลัดบอกอันนี้แค่
หนึ่งหนึ่งมุ้ง
หนึ่งมุ้ง
เดี๋ยว
ใส่เพิ่ม
ใส่ใส่เพิ่มไป
ได้หมกอยู่ เพิ่นใส่ฝั่งนี้ดิทางนู้นเดี๋ยวเผื่อ
ไหน นี่มันอยู่ตรงนี้ งัดปลาขึ้นนี่เหรอ
อืม
อืมมันมาอยู่นะ
อืม
โดน โอ้โห
สอง
อืมเรียบร้อย สองขอได้สองตัว ใส่สิบขอได้สิบตัว
หนีฝูงนี้ไม่ออกจริงๆเลย
โอ้โหตามอบกินข้างนอกนู่นนั่นน่ะ
อืม
โอ้โหทั้งวันครับวันนี้
สุด ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับเดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้กันครับผม
ก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วครับผมวันนี้ สู้กันตั้งแต่เช้ายันเย็น
หลอดแห้ว
โอ้โห
ห้าโมงครับเก็บของกลับ
ใส่ปลาวันนี้ครับ ปลานิล สองตัวครับ
ก็ถ่ายทัน ช็อตเดียว <laughs> น่าจะช็อตเดียวครับนี่ไซส์นี้เลยครับ
โอ้ไซโลอยู่นะครับ ไซใหญ่อยู่
สองหางครับวันนี้
นางฟ้าสองตัว ครับผม กินช่วงเช้าครับช่วงบ่ายมาฝูงปลาเล็กเข้าครับ มีอาการทุกคันสับทีสองตัวสองตัวสองตัว หนีไม่ออกครับ ก็เลยยื้อกันจนถึงเย็นเผื่อมันจะเข้าช่วงเย็นแต่ก็ปลาเล็กไม่ยอมหนีครับก็เลยได้แค่สองตัว เดี๋ยวโอกาสหน้ามาแก้มือกันใหม่ครับ
นี่ครับ
สำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้ครับผม เป็นลำบ่มลูกยอครับ
กับหัวตาล
กับหัวตาล ตีไปก็
โดน
โดนตั้งแต่ไม้แรกเลยครับเมื่อเช้าแต่ไม่ได้ทันตั้งกล้องเลยครับ
โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผลงาน
ครับผม โอ้โห
แล้วใช้ปลามาดู
ถือว่าไซส์ใหญ่
ก็ได้อยู่
ไม่เจอยี่สกเลยครับวันนี้
ไม่เจอเลยครับ ชะโดป่วนด้วยครับ
<coughs> โอ้โห
ทั้งวัน
โดนแต่ปลานิล ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับไซส์ปลา
นี่ครับไซส์ประมาณนี้ครับ
ครับผม
อีกตัวหนึ่งเล็กกว่าหน่อยนึง
ครับ
ประมาณ
น่าจะมาคู่กันผมว่า แต่ก็มันขึ้นเรื่อยๆครับแต่ไม่ไม่ทันปลาเล็ก ปลาเล็กเข้าไวกว่า ตีไปเป็นลงลงไปเป็นกินลงไปเป็นกินครับปลาเล็ก
นี่ครับ สองหางวันนี้
สองหาง
สุดๆ
สุดๆสู้เต็มที่แล้วครับวันนี้
โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูปลาเล็กกันครับโอ้โหเยอะ
<laughs> ที่ผมเอาไปตากก็มันตายครับก็เลยทำแล้วก็ตากไว้เป็นปลาแห้งไว้ทอด
เดี๋ยวไปดูปลาเล็กกันครับวันนี้ โอ้สู้กัน สุดๆวันนี้
ได้เยอะครับแต่ส่วนมากจะรอดกระชังครับ <laughs> ไซส์รอดกระชังเดี๋ยวไซส์เล็กนี้จะปล่อยครับผม
อันนี้อ่ะ ปล่อยครับ
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ ได้เยอะอยู่ครับแต่น่าจะรอดกระชังครับเพราะมันไซส์ประมาณนี้ครับที่เหลืออยู่ก็ยังไม่รอด ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับผม
รอด นู่นดูมุ้งเดี๋ยวก็ต้องปล่อยครับดูแล้ว
อ่ะมุ้ง มาดูปลามุ้งกันครับ
กระจกล้วนๆครับ
<laughs> โอ้โห
ปล่อยครับไป
ปล่อยครับผมปล่อยทีแรกว่าจะเอาปลาซิวมาทำก้อยครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันเป็นปลากระจกส่วนมากครับกินแล้วมันจะติดคอก็เลยต้องปล่อยครับผม
สองกระชังเลยนะเต็ม
โอ้โห
สองมุ้ง
เนี่ยครับตีลงไปฝูงเป็นแบบนี้ครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหหมด
นี่เท่าไหร่ก็หมด
หมด
เจอฝูงนี้เข้าไปเรียบร้อยเลยครับไปไม่เป็นเลยครับ
ร้อย
ดู
โอ้โห
โอ้โห เยอะมาก ปล่อย สองมุ้งน่าจะเต็มเอียดอีกมุ้งอ่ะ
โอ้โห เป็นกระมังได้
โอ้โห เฮ้ยตัวใหญ่ก็มีนะ
โอ้โห
อ่ะโดนโดน นี่ครับ ฝูงนี้แล้วครับ <laughs> โอเคครับปล่อยครับ
ปล่อยปล่อยครับ
โอเคครับผม ก็ อี พี นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมมีโอกาสเดี๋ยวมาแก้มือใหม่ครับ
โอเคครับสำหรับ อี พี หน้าจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากนานาติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้อง กลับแล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ